ครับผมวันนี้มาซื้อซื้อไข่ครับเดี๋ยวเตรียมไปทำอาหารกินครับวันนี้ ซื้ออ่า อ่ามะนาวหนึ่งหนึ่ง หนึ่งชุด พริกหมดแล้ว
หมดหมด หมดทุกอย่างเลยเหลือแต่มะเขือมะนาวนี่ก็เหลือแค่นี้
<laughs> นะฮะ
เช้าไปหกสีเหรอ
พี่ลิงก็เอาอะไรเอาไข่ ไข่กับมะนาวอะเอาดิเอาอะไร
เอาไข่ไข่ไข่กับมะนาวที่เราสั่งเมื่อวานเนี่ย
อ่ะน้องเอาดิร้อยร้อย โหดเช้าขายกล้วยสักห้าสิบหวีได้
รอ
ขาย ผมข้าวเนี่ยไม่ต้องขายไข่ไก่
ขอซื้อเลย
เราก็พวกร้านใหญ่ก็มาซื้อไปเราขายแบบชาวบ้านชาวบ้าน
อืม ใช่ใช่
ขายส่งไว้ที
ขายอีกเท่าไหร่อ่ะ
สามสิบบางยี่สิบบางอย่างนั้นนะ
รอโอ้ยแพงกันเนาะ
ก็ยี่สิบห้าบ้าง บางทีก็สิบห้าแล้วแต่ขนาด แล้วไปดูร้านนู้นเนี่ยขายทีห้าสิบหกสิบ
โอ้
จริงแพงนะ
โอ้ยที่แพงนะมันช่วยนะ
เขาขายเขาแพงแล้วเขาถือว่านั่นเราขายแบบส่งมาเยอะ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  ซื้อทุกวันผมว่าตัดทุกวัน
ไข่บ้านนะพี่
ฮะ
มันเลี้ยงหัวหารนะจากไข่ขาวข้างในเหนียวจุกเลย แต่ถ้าไข่เลี้ยงฟาร์มมันจะมีน้ำ
กี่ใบเนี่ย
สิบใบ
อ่าทั้งหมดเท่าไหร่
ทั้งหมดก็ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าบาทอันนี้มันสามสิบห้าอันนี้ยี่สิบ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราก็อ่าไปเตรียมของซื้อของเรียบร้อยแล้วครับนี่คือขาดพริกอย่างเดียวจะให้เพื่อนไปซื้อพริก <laughs> โอเคครับผมจะมาเสนอรีวิวไข่ตุ๋นครับผมไข่ตุ๋นอ่าหม้อไฟแบบโบราณครับผมอันนี้ไข่นะฮะนี่ฮะนี่ไฟแบบหม้อไฟแบบโบราณเดี๋ยวนี้หาอยู่ดูยากครับยี่ห้อตาจระเข้นะครับของแท้แน่นอนครับผมเห็นไหม หายากมากเลยครับ นี่ครับนี่ทำไข่ตุ๋นนะครับผมนี่คืออุปกรณ์ครับผมเนี่ยมีหัวหอมใหญ่มีแครอทมี ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ ปลาหมึกและกุ้งครับผมไข่ครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับรอสักครู่ครับผมโอเคครับผมใช้ไข่ไก่ห้าฟองครับผมนี่ครับอุปกรณ์เราหั่นเรียบร้อยนะมี แครอทมีอ่าข้าวโพดอ่อนแล้วก็ อ่าหัวหอมใหญ่ครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเราจะเตรียมพร้อมแล้วครับผมนี่อุปกรณ์พร้อมแล้วสักครู่ครับผมเอาละครับตีเลยใช่ไหมอ่าโอเคตีแล้วก็ นี่ก็เราก็ต้มนี่ไง โอเคครับอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะฮะ ไม่ไม่ต้อง นะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ปิดกัน นี่ครับแล้วก็ จัดการเตาครับผมเดี๋ยวเราจะลวกอ่าลวกหมึกก่อนใช่ไหมหมึกกับกุ้งก่อน
หมึกกับกุ้ง
ครับ อุปกรณ์เราเยอะครับผม ฝาฝามี อุ้ยโหล้างหน่อยดิ <laughs> ไม่ใช้มานานครับผม <laughs> ยังเคลอะ
ระหว่างรอเตาร้อน
นี่ครับ
ก็นี่เลยนี่
แล้วก็เตรียมพร้อมไว้ครับผมที่ทำอะไรต่อครับผม
นี่ ลองลองพื้น
อือฮึ
ครับลองพื้นกันเลย
อย่างเงี้ย งั้นก่อนนะโอเครอสักครู่โอเคครับผมแล้วก็จะมาทำการลวกก่อนครับผม ลวกหมึกกับลวกกุ้งครับผม
เดือดเดือด
โอ้ควันเดือดเลยครับผมควันฉุยเลยครับ อ่า ครับผม สุดยอด
แกะน้ำทิ้ง
โอเคครับผมอ่านี่ทำอะไรครับ
อันนี้ไข่นะครับไข่ ห้าฟองหนึ่งถ้วยเนี่ย นะแล้วก็ใส่ลงไป นะฮะแล้วก็น้ำ อีกหนึ่งถ้วยใส่ลงไปอ่ะล้างเลย เราก็คนให้เข้ากันนะครับ คนเข้ากันครับ ตั้งไฟพอสุกตั้งไฟพอสุกนิดนึง ก็ปิดปั๊บ
นี่ครับผม นี่ครับ เตา
ระหว่างเราปิดนี่
เตาแก๊สเราสวยไหมครับ นี่ครับรอให้เดือดครับผมรอให้สุกหน่อยนึง กันลมได้เลยครับเตาแก๊สผมฮะสุดยอดไหม โอเคแล้วทานต่อไหม
เราก็ใส่เครื่องเครื่องปรุงเลย
ใส่เลยเหรอ อ่าเนื้อเตรียมปรุงเลยครับผม
แล้วก็ให้มันได้ได้เข้ากัน นี่ฮะรสดีเนี่ยอาจจะปลายช้อนพอ
รสรสดีครับผม
ตาลหน่อย
อือฮึ
เกลือหน่อย แล้วก็ ปลานิดนึง ซีอิ๊วขาวหน่อยหอมหอม แล้วก็รอเดือดคราวนี้
ต้องคนไหม ไม่ต้องคนนี้ไม่ต้องคน
อย่างเงี้ยนี่ ครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะครับ
แล้วก็ใส่นี่ใช่ไหม
แล้วก็ใส่นี่เลย
นี่
แน่
อืม
นะฮะแล้วใส่นี่เสร็จปุ๊บ
เยี่ยม เสร็จแล้ว
แล้วก็ ปิดฝาครับ
ปิดฝาครับผม แล้วก็
นี่เราก็ใส่สองก้อนแล้วนะนี่เราใส่แอลกอฮอล์ไปสองก้อนแล้ว
นี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับอ่าใช้ของจัดการ
ใส่สองก้อนแล้ว
ลม ติดลม
นี่ครับ นี่ก็สองก้อนแล้วนะ นี่ครับ ใส่ข้างในเลยครับ ข้างในเลย ครับ
นี่นี่กระเทียมเต็มที่ครับผม
แบบ
เยี่ยมเลยครับ นี่ไปขึ้นนะไปขึ้นนี่เลยครับเนี่ยผมนะโอ้นี่ ของดีครับผมยี่ห้อจระเข้ครับผม แต่ไม่ใช่ยี่ห้อจระเข้มีดนะฮะคนละอย่างคนละยี่ห้อกันครับผมรอสักครู่ก็จะเอาโรยหน้านี่ไง ใส่โรยครับผม มาใส่ กลิ่นหอมฉุยเลยครับผม
แล้วก็ปิดไปต่อแป๊บนึงนะครับ
รออีกสักนิดนึงใช่ไหม
ใช่
อีกหน่อยครับผมอันนี้ก็แต่แต่ทีก็ใส่อีกหน่อยครับผม
กระเทียมเจียว
เทียมเจียวอีกหน่อยครับผม จะได้หอม สุดยอด
กระเทียมเจียว หอม
แหมสุดยอดครับผมสูตรนี้น่ารับทานมากเลยครับผม
แล้วพริกไทยหน่อยพริกไทยหน่อย พริกไทยหน่อยนะครับ
โอ้ยิ่งพริกไทยยิ่งชอบเลยครับยิ่งหอมมากเลยเนี่ย
หอมครับหอมเรากินพริกไทยเยอะๆช่วงโควิด
ใช่
นี่มันอากาศเย็นๆอย่างนี้เรียบร้อย ร้อยครับ
ใส่น้ำไฟ
หมดแล้วหมดพอดี
โอเค
พอไฟหมดแล้ว ไฟหมดแล้วถึงใส่ใส่กระเทียมเจียว
อันเสร็จพิธีครับผมอันนี้คือไข่ตุ๋นครับผม ทรงเครื่องใช่ไหมหรือไงเรียกเรียกชื่อ
ไข่ตุ๋นทะเล
ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นทะเลครับผมเสร็จแล้วครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมผมกรุณากด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยครับผมกดกระดิ่งดังดังติ๊กติ๊กครับผมโอเคอ้าวเห็นแล้วเห็นทุกคนเลย โอเคครับผมอันนี้ก็มา ลองลองชิมกันหน่อยครับผมอร่อยไหมโอ้โหสุดยอด สุดยอดมากเลยครับผมนี่เดี๋ยวดูครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยอือหือควันกลุ่มครับ หอมชุย เดี๋ยวร้อนครับเชื่อค่อยๆครับเดี๋ยวร้อน อือหือ ร้อนเลย
ร้อน
อร่อยครับผมกรอบครับผม
โชว์หน้าตาหน้าตาดูโอ้โหเป็นไง อือหือ พอดี
มาเราชิมเลย สุดยอด ครับผม อร่อยครับไปชิมต่อครับผมแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตาม